สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมชายสี่วันนี้จะมา เอ่มแจกทูนี่ร้อยสิบบาทขอโทษที่แจกช้าหน่อย คือวอลเพลินนะวอลวอลแคนทีวีบีเพลินนะ
มันลืม
อืม อืม เดี๋ยวง่ายๆลืมนะ โอเค ก็ชื่อทุกคนก็ใส่ไว้ในนี้หมดแล้วนะโอเคงั้นมากันเลยถ้ามีเสียงขัดไม่ต้องตกใจที่บ้านผมเองนะฮะโอเค
บ้าน
มา สุ่มเลย เอาเอาเลขอะไรดีวะฟุกชอบเลขอะไร
อ่า สิบสาม
สิบสามใช่ปะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงเหมือนลืมอะไรบางอย่างสิบสาม สิบสามกูชอบเลขสี่สิบสาม
อืม
สิบสาม เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังงง
มาทำต้องสี่
เอ่อสิบสามสิบสี่สิบสามไหม
เออสิบสาม
สิบสามกูชอบเลขสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าวันนี้วันนี้วันที่แปดเก้าแปดเดี๋ยวนะวันที่เดือนเจ็ดดีกว่า ก็เป็น
เออ สอบได้เกรดสามด้วย
โอ้กูคิดจนงงเนี่ยเอาเอาเอาห้าแล้วกันนะ
โอเคได้เลย
แล้วที่คิดมานี่มันคืออะไรวะเนี่ยโอเคมาคนแรก คนแรกคนแรกคนแรกมีคนให้เป็นลิงก์ลิงก์เฟซบุ๊กเลยอ้าวไอ้มิกไปแล้วหนึ่งคน
มิกไหนวะ
มิกเราอะ
มิกเรา
คนที่สอง ดำคุงไปแล้ว
ใครวะ
คนไอ้นี่ไงดำคุงอะ สาม
อ๋อ
สามครับสามโกมินไทแมนนะครับโอเคคนที่สี่นะครับ คนที่สี่เฉาโอเคคนสุดท้ายจะเป็นใคร
ห้าห้ากูเองกูเอง
จะเป็นใครครับผมไม่อ้าว
ผมผม
เฮ้ย ไอไอนี่มันได้ไปแล้วตอนจิตกรรมครั้งแรกได้ซ้ำสองอยู่แล้ว
อ้าวคือ โอโซดานะ
ถูก
เฮ้ยลบแป้งออกไปเลย
โอเคงั้นก็โซดาอ่าโอเค
ตัดต่อตัดต่อตัด
เจอกัน part หน้านะครับโอเคบ๊ายบาย
โธ